สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับเจ้าแขนกลของเรานะครับโดยแขนกลชุดนี้นะครับถูกควบคุมด้วยบอร์ด Kidbright นะครับ ซึ่งบอร์ด Kidbright ของเรานะครับจะควบคุมแขนกลของเราเลยไม่ได้นะครับเราต้องมีบอร์ดเสริมนะครับที่ชื่อว่า KBX10 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราได้เขียนโปรแกรมก็คืออ่านค่าจากตัวเซนเซอร์ knob นะครับหรือเซนเซอร์การวัดการหมุนนั่นเองนะครับ แล้วก็นำค่าที่ได้จากเซนเซอร์นี้นะครับมาควบคุมตัว servo ที่ ทำให้หุ่นยนต์นะครับเคลื่อนที่ได้นะครับโดยครั้งนี้นะครับเราจะสาธิตก็คือเราจะให้หุ่นยนต์นะครับหนีบไอตัวม้วน กาวเทปกาวสองหน้านี้นะครับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ตั้งไว้อย่างนี้ละกันนะครับ ซึ่งการควบคุมนะครับเราก็จะใช้วิธีการหมุนตัว knob ตัวนี้นะครับ หยิบปึ๊บ ยกขึ้น หมุนไปอีกฝั่งหนึ่ง วางลง ปล่อย หนีบไม้ หมุนขึ้น หมุน ลงไปวาง ปล่อย ยกมือขึ้น โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นการสาธิตแบบอย่างง่ายนะครับซึ่งเราสามารถเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานของตัว ชุดของแขนกลนี้ได้เลยนะครับโดยเราไม่ต้องมาบังคับเองนะครับ เอาไว้คลิปต่อไปนะครับผมจะทำเป็นวิดีโอมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ วันนี้นะครับก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับหากสนใจก็สามารถติดต่อทางข้อความของทางเพจของเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ